ผู้สาวเลาะบ้าน
ผู้สาวรอบบาน เพื่อนเขา
นี่เนาะทุกคนเฮาก็ได้มาพบมาพ้อยูทูบเบอร์แล้วก็มาลิ้นนำแตงอ่อนซึ่งว่ามีทั้งไอ้โฮแตงอ่อนแล้วก็ไอ้ตุ๊กตุ๊กไอ้น้ำสาวนางแล้วก็อีเมเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เฮาสิมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนสิได้แยกย้ายหรือว่าแยกทางกันเนาะทุกคน
ครับ
สบายดีเด้อสบายดีพี่ๆทุกคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับเกสรสาวผู้ไทยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องเกพาพี่จีมาลิ้นนำแตงอ่อนจ้าทุกคน ซื้อ YouTube เพิ่นก็แตงอ่อนสาวลาวทุกคนนี่เนาะตอนนี้มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือบ้านเมืองย่างทุกคนอยู่ที่เมืองเดียวกันเนาะเมืองเดียวกันแต่คนละบ้านระยะทางแต่บ้านน้องเก๋มาหาแตงอ่อนมาบ้านแตงอ่อนก็ กะว่าประมาณ40กว่าลักได้เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าไกลสมควรไปกลับกะ80ปลายกับ90พุ่นแล้วทุกคนแต่ว่าทางมันยากทุกคนยากแห้งมันเป็นขุมเป็นที่เลอะมากเมื่อกี้เนี่ยโอ้ทางขี้พอกขี้ฝุ่นเนาะทุกคน กราบโลกก็จะเจ็บเหมือนแหนนี่นะนี่เนาะไปบ้านแล้วน้องเกสิพา เฮาไปบ้านแตงอ่อนเลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือต้นบ้านเลยสิเป็นบ้านเลยก็ไปก็สิเป็นวัดนี่แล้วก็น้าสิครับรถจักรเฮาต่อเนาะโดยมีทีมงานมามื้อนี้ก็ นี่เนาะทุกคน
สบายดีสบายอ่ะ
เป็นนั่นละ สบายดีอยู่บ่สบายดีอยู่บ่
โอ้โห สบายดีสบายดี ขนาดเราก็ยอกเปิ้นๆโลด
แล้วก็มีสาวนางเนาะ สวัสดีสาวนางมวนอยู่บ่พามาลินมื้อนี้
โอ้
แล้วก็นี่เนาะไอ้
สวัสดีครับ
สบายดี
ครับผม
สายลุยกินน้ำเดียวไอ้ขึ้นมาจากเท่าแล้ว
มาติบ่ ทันได้เคยมาแล้วนี่นะ
มวนบ่ แบบคล้ายๆคือฟอนละมงยาวยาวยาวในนี้เลยแหละทุกคน
ขับรถโหด โหดคักเนาะทางเนาะ โอ้
โคตรเนาะ
ขับรถเก่งคัก ไปเบิ่งครับเพิ่นคุ้มค่า
ปะ
แต่บ้านนาเดอร์มัน 41กิโล
มาบ่นี่เฮาลุย
41บ่
วันนี้41
จักโลก็บ่ฮอด
41กิโลทุกคน
เมืองอัตตกรมา
ฮอดหน้าแค่เยอะนะ39มีปลายแต่เพิ่นว่าเก่งเลย
นี่มันใกล้หยังนี่น่ะ ใกล้หยังนี่
แกงคอนซ่า ตอนนี้มาฮอดอันบ้านแตงอ่อนแล้วเนาะทุกคนทางซ้ายก็สิเป็นโรงเรียนประถมเนาะ ประดาถม แล้วมีอ่างน้ำประปาลักสัญญาณก็อยู่นี่ นี่เพิ่นสีหลังนี้เนาะทุกคนสีฟ้า ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง อ๋อแดดขนาดที่ยังกองไฟเซอร์ก็สบายดีได้ไหม <laughs> เบิ่ง มาพอดีแต่งอ่อนอาบน้ำนะทุกคนเห็นได้ไหม
โอ้ยังไปอันนั้น
ไปเชียวสบายดีได้ไหม
ป่ะเออสบายดี
มาตั้งแต่ปีแล้วนี่เนาะ
เออ
เกือบฮอดปีละ
แม่น แม่น
แดดขนาด ปีนี้แม่ปลูกมันบ่หรือของเขาสิ่งนั้นนะ
เออของเขา
จะปลูกอีเซอ
อยู่นั่น
เอาลุมนี่บ่
เอออยู่นอกนะปลูกอยู่นาอยู่นี่บ่มีอยู่นี่
อืม มีแต่อย่างบ่นี่นะ
อยากให้มันตาย
อ๋อ เมาโลดบ่แม่
เมาแหละ
เยอะดิแต่งเยอะสิพาไปอัน
เออว่าสิพาไปแล้วยานเมาแล้วโอ้ยยาละอะไรวะ
ธาตุพนมเนาะ อืมเมานะเมา
บ่มาแล้วว่า
พ่อก็ยังเมามาร่อนแต่ว่าคันกินยาไปก็ดีแต่บ่ได้อันนั้นมีแต่ลาไปนำทางเลย
แม่ อืม เดี๋ยวนะแล้วมันบัดทีแล้วมีสุขภาพบ่
เริ่ม
โอ้ยา
อืม
นั่นน่ะ
อืม นี่เป็นบริเวณเดินเหินแตงอ่อนจ้ะทุกคนจะมีต้นที่อะไรต้นมะมีนะทุกคนมะม่วงก็กำลังเป็นดอกมาบ่ปรับทรงอันมันเป็นมาซะทุกคน <laughs> คันสามซื้อพอดีแหละ สีปีบกินส้มเลยทรงก้อนมาพอดี อันต้นมะม่วงอยู่พุ่นแหละแถวสวนยางเพิ่นนะเป็นก็เลยปิดมากินทุกคนเอ้ย นี่อันนี้สิเป็นสวนยางแตงเนาะ มันกำลังแบบป่งย่อทุกคนเอ้ยบือมาล่นหมดแล้ว นี่สิพามาสำรวจก่อนเจ้าของเฮือนเพิ่นอาบน้ำอยู่เด้ทุกคน นี่เนาะ อันนี้น่าจะเป็นข้างนก สำรวจบ้านแตงอ่อน <laughs> นี่ อันนี้โซนพัก โซนพักคุณแม่กับเพื่อนเนาะ โอ้พักเพื่อนแล้วก็มีเลยทุกคน ผักโบผักหอมอยู่เด้อผู้ ไปมาเฟซมันก็หากันน้อยๆเนาะ แล้วก็ผักกาด มาเล่นทุกคน ฟังพุ่นเพิ่นสิปลูกอัน มันเนาะหลายหลาย น้องเก๋มาเถือก่อนนะคนยังมาทันปลูกยังเป็นป่าอยู่เลยทุกคน เดกงมองที่เก็บตอนนั้นนะกงนั้นแต่กำลังเป็นดอกคือเก่า อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นข้าวไก่เพิ่นบ่ วันฟักไข่บ่แม่ ข้าวไก่ เพิ่นโคแตงอ่อน ฮะ เอากกอันนี้อะไรคือตาดมันตายบ่นั่นนะ มาเธอก่อนมึงนี้ก็หลายเนาะ
เออมันตายแล้วมันสภาพมัน
อันนี้ก็ดอก ไม่ได้โฮดเขาต้องโฮดน้ำมันบ่ใช่ไหม อืม พี่เดอเด้อันนี้ เพื่อนโคอยู่ลุมก็มี นี่อันนี้บอเทสกิน นี่เป็นบ้าน <laughs> ซื้อเพิ่มร้อยนะ น้องเก๋กับแต่งสีไปซื้ออันแนวมาต่ำแล้วทุกคน นี่เบิ่งสาวลาวขับรถ
รถเขาจะแต่งๆหน่อยนึงนะเก๋เพราะว่าแบบ มันน่ะยากยากเก๋กัน
มันเป็นจังใด
จาก อยากเปลี่ยนอยู่ นี่เห็นบ่มันสิใส่กระแจได้ประมาณ
ปาด
1 ชั่วโมง
<laughs> สายลับตินี่
<laughs> นั่นดิ นั่นเด้ก็ได้เลยดิ
รถอันนี้เคยขับอยู่
เก๋เฮ็ดให้เขาได้บ่เก๋
เป็นอะไร <laughs> โมบ่เคยขับนะ
เอาแล้วเก๋เป็นหยังวะ
ได้เอารถก็ได้ท้อคนเครื่องอ้อ
โอ้ยใช่แล้วเอาเรื่องนี้
<laughs> เบิ่งเครื่องอยู่ในกระตาเต็มเลย
นั่นเนี่ย เออได้แหละเห็นไหม
โอเค
ว่าสิได้
เดี๋ยวพาเด้อดึงก่อน
เอ้า
ไปได้บ่เลย
ไปได้บ่ได้
เบิ่ง ดึงก่อนเนาะทุกคน
น่าจะค่าเลขอยู่ปะเนี่ย
เบิ่งสาวลาวก่อนขับรถขึ้นเลยบ่
เอาละไปเลย วางเด้อ
ไปจ้า
คนบ่ค่อยได้ขับรถนี่ สิ
<laughs> อย่าไปทางซ้ายนะ
พาเก๋ลงละมา เนี่ย
ลูกสาวรอบ้าน
ผู้สาวรอบบาน เพื่อนเขาอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนะมีโรงเรียนได้อยู่นะ
เอ้ยหมู่ก็อยู่หลังเลย <laughs> ที่ต้องเห็นติ่วเลย
รอ เก๋นะงามแม่
ฮะ
เก๋งาม
โอ้ยโอ้คนนั้นแล้วจ้า เฮ้ยเขาก็ยังมาทันแล้ว รอบ้านน้องยาง
เราบ้านน้องยาง
มันก็สิได้ยินเสียงเพราะว่ารถแห้ง
มาได้ยินกับฟังเสียงแล้ว เก๋บ่เอาอันนี้มาไงเอาไม้มา
ไม่หมู่นะมันอัน
บ่นะไม้เขาอะนะ
อ๋อ
เออเก๋บอกมาใส่ มื่อนี้จะเอาไปใช้ไหน ถามอยู่เพื่อนนี่แหละน่าจะเพื่อนนี่แหละ
อันใด
มีอยู่บ่เอาลูกชิ้นเนาะ เอาใส่
ไข่อยู่เนาะใกล้ๆนี่เพิ่นขายกะ เอาลูกชิ้นหรือคอนดอกคอนดอกใส่ก็แซ่บได้เอาอยากเอาทอคอนดอกก็ได้หรือมักกินลูกชิ้นก็เอาลูกชิ้น
ฮอนดอกน้ำ ตามแบบ
ร้านค้า
จะหันขาย นะ เอ้ยลายมีลูกชิ้นแล้วก็มีอันนี้ด้วยบ่
มาเบิ่งของขายก่อน คนนะ
มีลูกชิ้นแล้วก็มีอันฮอนดอกด้วยบ่ ขายแนวใด
เจ๊จ่ายแล้วจ้า
40 ฮอนดอก35ฮอนดอกแดง
อ๋อเอามาอย่างละ
เจ๊จ๋า
เอาสีแดงบ่เลย
ว้าว
โอ้ยไปเติมเงินเติมแล้วลืมพิมพ์ จะรวยนะอยู่ลาวใส่เงินเป็นแสนเป็นแสนเลย
เป็นร้านพร้อมเนาะ
เออเป็นแสนเป็นล้านเลย เลยรวย
คอนดอก เอาอันเอ็มร้อยนำเด้อ
เอ็มลอยนะบ่
อืมเขาเพิ่นสั่งมากล่องนึง
ฮอนดอกเอาสีแดงบ่
มันมีสีอย่างนะ
เอาสีเหลืองก็ได้
สีเหลืองกับสีแดง
มักสีเหลืองบ่
เอาสีเหลืองมันจังแซ่บ
เอาสีเหลืองกันแล้ว รวยเลย
ป้าเจ
โอ้ เท่าไหร่เอ่ย นี่เอาเอ็มลอยนะ
40กับ30 70เรียบร้อยแล้วจะแก้ว
เอาแก้วเดียว
เอาแก้วเดียว
อันนี้ก็แซ่บเลยลูกชิ้น SN นำเข้าจากไทย
เท่าไหร่
นี่ก็นำเข้าจากไทยค่ะ อันนี้แก้วซีบ
40กับ 30 70เนาะพอดี78
อันนี้8,000
แม่น
อ๋อ 8,000อันนี้นะถือกว่าบ้านให้ นี่จ่ายไปแล้ว100,000 บาท
โอ้100,000 บาท100,000 กีบทุกคน
<laughs> เอาหลงแมนเนาะ
รวยแฮง มาอยู่ลาวรวย รวยแต่เงินเป็นแสนเป็นแสน
กระเป๋าน้อยๆนี่เป็นเจได้พี่ๆเอ้ย
เออ จักเท่าไหร่อันนี้ เงินกับพ้นกับมัน
ระวังหลงใบเศร้าก็ใบ50เท่านั้นแหละเจ๊บ่ได้มา
แม่นลงไอหลีเก๋เขานาจ่ายตอนมื้อนั้นนะงงงไปซื้อของอันมาเลี้ยงเด็กน้อยนะ
ได้ใบเศร้ามาละ
เอออันนี้ใบซาวใหม่มันสิคล้ายๆกับใบ50เนาะ
อ่า คือ
คล้ายๆกัน
เกือบว่าแบบขั้นสังเกตบ่คักแล้วก็
เออมักลงกันเลยๆได้นี่ก็ <laughs> ทอนเขาก็ลงเลย
ใช่ไหมบ่หลงเนาะ
กลับเนาะทุกคนได้ละ
อ่ะ
ไปตามมัน
เอาไปซื้ออยู่พี่วะ
คาเฟ่ บ่
แต่เขามีอันนี้แล้วอ่ะไม่ได้นะ บ่ ก็สัมภาษณ์ก็ได้เขายืนไทยแบบเขายืนไทยแบบว่า
มาลิ้นน้ำกัน
เอออันนี้ของ อันนี้มัน
เพิ่นขายอันนี้ทุกคน
ถ่ายหลายๆคนนะ แต่เขาน่าจะไม่ได้ลงไว้แล้วเพราะว่าเขายังมีหลายคลิปอยู่
อ่า
ดองอยู่ก่อน
กลับแล้วจ้านี่
ไป แซ่บอีกแฮม
มันแฮมบ่แม่น30ปลายผู้บ่จักนี่นะ ความร้อน
เดี๋ยวผู้สาวซับมาหุ้ม
จะได้ไง สาวนางเนาะจักมาหุง
ฮะสาวซื้อหยัง
ซื้อนาง
โอ้สาวซื้อนางอายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ29ปี
อายุ29 ปีเป็นคนใส่
เป็นคน บ้านนาเดอร์แหละ
เป็นคนบานาเดอร์อ๋อเป็นคนผู้ไทย
แม่นแล้ว
สาวผู้ไทยโอ้ถาซามาหุ่งเนาะมาหุ่งน่ากินเนาะมาหุ่งขาวเนาะโอ้ยบ่แม่นแหละ
<laughs>
เอ้ย
แซ่บแล้วสาวนางพยายามหุงมันนี้นะ เปีกกับ ตำมะฮุ่งนี่เขาก็ซอยฮอทดอกเรียบร้อยแล้วจ้ะฮอทดอกลูกชิ้น มีสีสันขนาดสีเหลืองอร่อยสุดๆเลย แล้วก็มือกล้องก็เป็นแตงอ่อนนะจ๊ะทุกคน
<laughs>
เอาสิตำข้าวเป๊ะถุงนึงแล้วแตงนี่
โอ
ข้าวเป๊ะก็อยู่นี่
้ อันนี้คือข้าวเปียก
เชิญแซ่บๆเลย
มันสิอิ่มอยู่บ่
ได้
เขานะอยากกินอยากกินเก๋เขานะเขาอยากกินอยู่พุ่นเขาบ่ได้กินนะ
นี่ทางลูกชิ้นคนดองนะ แซ่บแน่นอน
ตอนนี้หิวข้าวแล้วบอกเลย
ผงชูรสแซ่บๆ
ว้า บอกเลยเก๋ว่าเขามาอยู่ลาวนะคอแห้งตลอดเลย
ได้หลายแซ่บหลายเพิ่นเว้าเด้
ใส่หลายคอแห้งค่ะใส่หลายคอแห้ง
ใส่ซำใดนะ
จักบ่ฮู้คือกันเด้อาจสิใส่ซ้ำใด
เจ้าภาพเพิ่นจมหิวข้าวแขก
สีซอยเอาเนาะทุกคนปาดเอา
เขาว่าเขา
ปาดเครื่องปาดเครื่องเอาเนาะ
เขาว่าเขาสิมาถ่ายหม้องนี้เพราะว่า
ตา
โอ๊ยเขาสิตก
ระวังได้
เออโอ๊ยทางนี้สวยว่ะ ทางนี้สวย
ตั้ง
ระวังตกเด้อ
ไก่ยุ่ง มือกล้องค่ะแล้ว
มือกล่องสิตกแล้วเด้
สาวนางเป็นคนตำสาว น้ำ ลูกน้ำเป็นคนปรุงบ่
ลูกชิ้นโง่แดงนะคะใส่กับบะหมี่เนาะ
ถ้าซิมเบิ่งเด้อจะแซ่บบ่
ก่อนแซ่บแต่มัน
ตำบักหุ่งสาวผู้ไทย
เบิร์ด
อันนี้ลูกศิษย์เนี่ย
จาก SS นี่เด้ ลูกชิ้นหมูบอก
โอ๊ยของไทยไอ้เนี่ย
ของไทยเบิร์ด ของไทย
แต่ ส่วนมากก็จะเป็นของที่นำเข้าจากประเทศไทยเนาะ
น้ำลายไหล
ใช้ของไทยประมาณ 80-90% แหละ
เออเขาว่าเกือบร้อยเลยเนี่ย90%เลย
น้ำตาลเกลือบ้านเฮานะ พัก
อืม
อีหยังอี นมกับไทย
ไทยไปเลยส่วนมากอ่ะอืม
โน่ขนม บ่ค่อยมีปานใด90กว่าๆไป
โอ้ย
ในจังหวัดที่ละเต็ง
2 นาที หิวข้าวเด้
อดเอาแป๊บนึง
เงินเอาแป๊บนึง
ใช้สิแล้วแป๊บนึง
ไปถ่ายเอ่ยเพิ่นบ่ ถ่ายบ่ ป๊าด
โอ้
สิต้มเข้าไปน้ำกันจะพี่เด้อเอาตำโมเมนต้มเนาะ
สองส่อนใหญ่เลย
มันเข้มเลย มันบ่เข้ม
ปลาแดกปรุงบ่เข้มมาเลย
ตากล้อง
ใส่ลูกชิ้น ตอนนี้คือแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่ๆเนาะหลังจากที่ตำข้าวเป๊ะนี่นะ ปาดเมนูก็คือเต็มสาดเลยเนาะเต็มเฮิร์ดเลย
กี่โมงนะ
น้ำแดงของหนูอันนี้
แล้วกินเหรอ
ของเฮาบ่ตัวนี้ แซ่บบ่สาวๆ
ไม่ใช่ปะ
นี่ผู้ใดจะเอาพวกไอเอาพวกวะ
ผมเอาโคก
อะไรมีโคกเนาะ
เอาโคกไปเด้อเลยค่ะ
มาเลยจ้ากินข้าวบันแตง
บด
ข้าวเป๊ะเนาะฝีมือยายน้ำ
แต่ไม่นี่
ซอยกันผู้ซอยนี่
เลยเนาะ
กินข้าวกินข้าว
มาเด้อ
แซ่บๆเนาะ แซ่บบ่สาวเราตำนะ
สุดยอด แซ่บแซ่บ
กินข้าวน้ำกันจ้าพี่ๆจ้า แท้หูแท้หู
ถ่ายรูป
แท้หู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 
ถ่ายบ่ถ่ายรูปบ่นี่
เนี่ยนะเซ็กเซ็กเซ็ก
ใครจากไหน
ได้บ่
ผู้สาว
งามนี้บ่ไอ้
สาวผู้ไทยทั้งใดเนาะค่าดองแพงอยู่บ่นี่เนาะที่มีแต่ผู้งามๆแท้นี่
อีพ่อบอกว่าบอกเอาค่าดอง
บ่แพงดอก ไป
รถอีกบิโก้คันหนึ่งอีพ่อ
มีโก้คันหนึ่งเด้อครับป๊าดมีแต่
โอ้มันส่งหน้าเนาะ
เอ็นดู
เราส่งไห่ใกล้สองตัว
ผู้งามๆ
แล้วส่งให้ไก่ส่งโต
โก้สองข้าง
รถวีโก้10 คันนะ
โพดโพ
โอ้วีโก้สองคัน
สองคนแท้เนาะสองสาว
ไปวันนี้เขาท่ายเป็นกลุ่ม
มาเอ้ยมาเร็ว
ไปไอ้ นี่เนาะทุกคนเราก็ได้มาพบมาพอยูทูบเบอร์แล้วก็มารีนน้ำแตงอ่อนซึ่งว่ามีทั้งไอโฮแตงอ่อนแล้วก็ไอตุกตุกไอ้น้ำสาวนางแล้วก็อีเมนะทุกคนเนาะนี่ก็เฮาสิมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนสิได้แยกย้ายหรือว่าแยกทางกันเนาะทุกคน
วิวงามงามด้านหลังเนาะงาม
ครับสวัสดีครับ
งามอีหลี
แฮงเนาะ งามแฮงแบบเบิ่งแม่
ตอนนี้เฮาอยู่ไสเกาะเกาหลีวะ
แม่อยู่เกาหลีเด้อตอนนี้ทุกคนนี่
เกาหลีใต้เกาหลีใต้
อยู่ต่างประเทศ
อยู่เกาหลีเลยเด้อตอนนี้
สวยไหมสวยไหม
งามบ่งามบ่
คอมเมนต์มาบอกในเด้อจ้าพี่ๆมุมนี้สวยบ่ฮึบมาทางหลัง
นี่ แต่มือข้างหลัง <laughs> เป็นป้ายอย่างนั่นเองจ้า
แล้วทุกคนเดี๋ยวสิแยกย้ายตอนนี้แล้วเนาะกะฝากเป็นกำลังเจอเฮ้อพวกเฮาในเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็
กดติดตามในเด้อ
บกดคำโฆษณา
บ่กดคำโฆษณาเด้อจ้าพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
สบายด
สบายด
บ๊ายบ
ี
ี
บ๊ายบาย
ายบ๊ายบายนะจ้า
จุบุจุบุ
จุบุ